สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โบนะมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะ เข็มที่สามนะคะ กระตุ้นให้กับกลุ่มประชาชนนะคะ ที่แม่โบรับผิดชอบนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะจำนวนวันนี้ประมาณสัก พันแปดร้อย ได้นะคะเนาะทีนี้มีคำถามเนาะคุณแม่ถามมาบอกว่าแม่โบถ้าเรานะคะ เคยได้รับการฉีดวัคซีนเนาะไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มแอสตราไฟเซอร์โมเดอร์นามา และทีนี้จะต้องมีการกระตุ้นเข็มสามค่ะ จะมีแนวทางนะคะ หรือว่าเว้นช่วงห่างกี่เดือนถึงจะกระตุ้นเข็มสามได้นะคะ วันนี้ก็เลยเอาคำแนะนำนะคะ จากในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ของกรมควบคุมโรคมาฝาก ถ้าเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สองนะคะ เราฉีดเป็นซีโนแวคกับซีโนแวคเนาะหรือว่าซีโนฟาร์มกับซีโนฟาร์มนะคะ เข็มที่สามนะคะที่จะกระตุ้นได้นะควรจะเป็นในส่วนของแอสตราเซเนกานะคะ หรือว่าเป็นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะคะ ระยะห่างของการกระตุ้นเข็มสามเนี่ยนะคะควรจะห่างจากเข็มสองนะคะ อย่างน้อยค่ะหนึ่งเดือนขึ้นไปเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนของแอสตรากับแอสตรานะคะ เข็มสามที่จะกระตุ้นได้ก็ควรจะเป็นในส่วนของไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะคะ ก็สามารถกระตุ้นได้ตั้งแต่ประมาณ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ นับจากเข็มสองเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าฉีดเป็นในส่วนของไฟเซอร์ไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาหรือว่ากับโมเดอร์นานะคะ วัคซีนเข็มที่สามก็ควรจะกระตุ้นเป็นในส่วนของไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาสามารถฉีดกระตุ้นได้ตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปหลังเข็มสองส่วนของวัคซีนนะคะ สูตรไขว้เนาะถ้าสมมุติว่าเป็นซีโนแวคกับซีโนฟาร์มนะคะ หรือว่าเป็นกับแอสตราอะไรเงี้ยนะคะ เข็มสามก็ควรจะกระตุ้นเป็นในส่วนของแอสตราไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะคะ ก็สามารถกระตุ้นได้ตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปหลังเข็มสองเนาะถ้าสมมติเป็นในส่วนของซีโนแวคนะคะ หรือว่าซีโนฟาร์มกับไฟเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข็มสามก็ควรกระตุ้นเป็นในส่วนของไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะตั้งแต่ประมาณ หก เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนของแอสตรานะคะกับไฟเซอร์เข็มสามก็ควรจะเป็นในส่วนของไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะคะ แล้วก็ควรที่จะกระตุ้นตั้งแต่ประมาณสักหกเดือนขึ้นไปหลังเข็มสองนะ แต่ส่วนจะได้วัคซีนอะไรนั้นนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าในพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ได้รับการจัดสรรวัคซีนอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของที่แม่โบรับผิดชอบเนาะก็จะมีในส่วนของคนไข้นะคะ ที่ได้รับการฉีดเป็นซีโนแวคสองเข็มนะคะ หรือว่าฉีดเป็นซีโนฟาร์มสองเข็มนะคะ เราก็จะมีการกระตุ้นไฟเซอร์ให้นะคะ นับจากหลังจากฉีดเข็มที่สองมาแล้วหนึ่งเดือนเนาะหรือว่าถ้าคนไหนนะคะฉีดเป็นในส่วนของแอสตรามาแล้วสองเข็มนะ หรือว่าฉีดในส่วนของวัคซีนฉีดเอ่อสูตรไขว้นะคะสองเข็มมาแล้วเราก็จะฉีดกระตุ้นนะคะ นับจากเข็มสองไปแล้วประมาณสามเดือนนะคะ ด้วยวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ แล้วก็คุณแม่ถามมานะคะว่าคุณแม่ท้องเนี่ยสามารถที่จะฉีดวัคซีนโควิดได้หรือไม่นะคะ ก็ต้องตอบว่าสามารถฉีดได้นะคะ แม่ถ้าคุณแม่นะคะ ตั้งครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปแล้ว สามารถที่จะติดต่อนะคะ สถานพยาบาลเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่คุณแม่ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ สามารถที่จะฉีดวัคซีนโควิดได้ตอนไหนก็คือต้องบอกว่าหลังจากที่คุณแม่นะคะคลอดลูกเสร็จแล้วนะคะ ฟื้นตัวหลังคลอดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปติดต่อเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคำถามว่าเออแล้วคุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ สามารถที่จะฉีดวัคซีนโควิดได้ไหมนะคะ ก็คือจะต้องตอบว่าสามารถฉีดได้ฉีดได้ทุกตัวนะคะ ที่มีการจัดสรรให้ในตอนนี้เนาะหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิดแล้วนะคะ ก็สามารถให้ลูกกินนมแม่ได้ตามปกติเลย ไม่ต้องเอ่อปั๊มนมทิ้งอะไรแต่อย่างใดนะคะ คุณแม่โอเคไหม